ใครว่าเชียงใหม่มีแต่คาเฟ่จับๆในเมืองนะครับ วันนี้เราจะพาไปลุยกันที่บ้านบ่อแก้วสะเมิง ที่นี่โด่งดังมาจากสตรอเบอรี่ลูกเบิ่มเบิ่มแล้วตอนนี้ไม่ได้มีแค่นั้นนะอื้อ และที่นี่มีคนอายุ หนึ่งร้อยแปด ปี มีวัฒนธรรมการเป็นอยู่ถึงสามชนเผ่าแน่แเห็นวิวข้างทางนั้นบอบอกเลยว่างานนี้ไม่ต้องพึ่งแอปแต่งรูป เพราะวิวเขาสวยตลอดเส้นทางอยู่แล้วอ่ะเสือจึงไปเลยสิเออที่นี่นับถือพุทธและก็คริสต์นะครับ ชนเผ่าที่นับถือพุทธก็ยังมีอะไรดั้งเดิมอยู่ทั้งวิถีชีวิตและก็การเป็นอยู่นะครับ และการเดินทางจากตัวเมืองเชียงใหม่นะครับใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงนะครับ และในที่สุดเราก็มาถึงแล้วแล้วแล้ว จุดนัดพบที่แรกของเรานะครับคือที่นี่นะครับที่ทำการชุมชนท่องเที่ยว ซี บี ที บ้านบ่อแก้วนะครับบอกเลยว่าที่นี่มีครบมีทั้งเรื่องราววิถีชีวิตพี่ๆที่นี่ก็พร้อมต้อนรับเราอย่างอบอุ่นเลยล่ะครับ
เนาะเพราะฉะนั้นมีกะเหรี่ยงม้งลัวแล้วก็ชาวไทยพื้นเมือง นี่เรียกว่าเป็นดินแดนพหุวัฒนธรรม เพราะฉะนั้นอาจจะมีความหลากหลายทางชาติพันธุ์อย่างสิ้นเชิงครับ เดี๋ยววันนี้เราจะได้เห็น
เออแล้วตอนนี้ผมก็พร้อมที่จะออกเดินทางกันแล้วนะครับอ่าพวกเราพร้อมแล้วพวกคุณพร้อมหรือยังพร้อมแล้วจ้าพร้อมแล้วจ้า เออและการเดินทางไปสวนกาแฟนั้นนะครับแค่อึดใจเดียวก็ถึงแล้วล่ะครับ
อันนี้เป็นหินดิบเหมืองดิบ เดี๋ยวเรา อ่าพวกนี้ถ้าเราพ่นข้างนอกแล้วเดินเข้าไปเนี่ยไม่เป็นไร แต่ถ้าพ่นข้างในเนี่ยเราไม่ไม่แนะนำเนาะเพราะว่ามันจะเราอยากเป็นอนุรักษ์พันธุกรรมสัตว์ด้วยครับไม่อยากเอาไปกวนเขาเยอะ แต่เราก็พยายามเลือกอะไรที่เป็นธรรมชาติที่สุดจริงมันมีตะไคร้มีอะไรด้วย แต่เอานี้ก่อน พื้นที่ตรงนี้ที่เราเห็นเนี่ยอาจจะเห็นเป็นคล้ายๆเวทีมีฉากมีอะไร เราทำเป็นพื้นที่ที่เราทำงานสตรอเบอรี่บุฟเฟ่ด้วยครับ ตรงนี้เราเป็นดินแดนสตรอเบอรี่เนาะเราจะจัดทุกๆเสาร์อาทิตย์สุดท้ายของกุมภาพันธ์ งานสตรอเบอรี่บุฟเฟ่ผ่านไปสองปีละ ปีนี้ก็จะจัดอีกครับ ก็จะคนจะมากินสตรอเบอรี่ให้ตายกันไปเลยครับ ที่นี่
และเราจะเข้าสู่ดินแดนแห่งกาแฟนะครับ จุดนี้ไม่ใช่แค่สวนกาแฟธรรมดาธรรมดานะ เออ แต่เป็นสวนป่าที่พี่ๆเขาปลูกกาแฟร่วมกับป่าไปเลยนะครับ ได้ทั้งกาแฟได้ทั้งดูแลป่า และที่สำคัญได้สูดอากาศดีๆให้เต็มปอดไปหลายๆปืดเลยเอาสูดเอาปืด
เอาผมว่าผมเดินมาตรงนี้นะมันจะได้กินธรรมชาติอันสดชื่นล่ะนะ
เอาอีกปืดหนึ่งได้ไหมเอาอีกปืดหนึ่ง
ไปอีกนิดหนึ่งดีกว่านะโอ้ตรงนี้หอมโอ้หอ
โอ้นี่มันกลิ่นโอโซนที่ผมตามหามาทั้งชีวิต
มมากๆเลย ล่ะครับ แบบนี้แหละฉันชอบมากเลยนะครับ
และใครจะไปรู้ล่ะครับว่าไอ้เมล็ดกาแฟเล็กๆเนี่ยกว่าจะมาเป็นน้ำกาแฟหอมๆเนี่ยนะ มันต้องผ่านอะไรมาบ้าง และตอนนี้เราอยู่กันที่โยซู Organic Coffee กันนะ กาแฟที่นี่นะครับ ผมปลูกในระบบออร์แกนิกนะครับ เป็นแบบออร์แกนิกดั้งเดิมของที่นี่แหละครับ ความหมายของออร์แกนิกดั้งเดิมก็คือการให้ธรรมชาตินะครับ ดูแลตัวมันเองนะ และวันนี้นะครับเราจะมาชิมกาแฟที่ทำด้วยมือ คัดเลือกเมล็ดด้วยมือ ตำด้วยมือ แล้วเราก็ลองไปทำด้วยมือตัวเองด้วยนะครับ มันน่าสนใจมากใช่ไหมครับ ทุกๆขั้นตอนการทำกาแฟนะครับ ก็เปรียบเหมือนการเชื่อมโยงกับธรรมชาติ การเอาใจใส่ทุกๆรายละเอียด จนทำให้เกิดความรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ และมีส่วนร่วมกับบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเราทำให้เกิดความรู้สึกถ่อมตน และเคารพสิ่งมีชีวิตอื่นๆได้มากขึ้น เมื่อเราตระหนักถึงความเชื่อมโยงของเรากับธรรมชาตินะครับ เราจะรู้สึกถึงความรับผิดชอบในการปกป้องและดูแลโลกใบนี้มากขึ้น ซึ่งนำไปสู่การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในชุมชนต่อไป
อันนี้มันในกระถางนี่เขาออกออกหน่วยอ่ะ
ใช่อยู่บ้านยังกินเรื่องใช่อย่างนั้น
โดนเมียโดนเมียใช้
ถูกต้องกะไอ้แล้วเนี่ย
วิธีควาดออกคือนะเอามือ
เดี๋ยว
เอาเอามือออก
มีการก้นต่างหาก
ตักออกเนี่ยนะครับ
อ่าสำหรับงานพวกนี้นะครับ มันจะเป็นงานของผู้หญิงทำนะ ผู้ชายไม่ค่อยได้ทำหรอก แต่ถ้าเห็นผู้ชายทำก็แสดงว่าโดนเมียใช้นะนะ อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ตลกตลก อ่าผู้ชายคนนั้นก็จะเป็นคนที่แข็งแรงและดูแลครอบครัวได้ดีมากๆเลยล่ะ อืมเขาบอก รู้ไหมรู้ไหม
ธรรมดา ได้ได้ได้
ซึ่งการคัดเมล็ดนะครับ เรามีหลายเกรดหลายไซส์ ก็คัดออกไปอันไหนที่ไม่ดี แต่ก็ยังมีไซส์พิเศษนะครับ อาจอาจจะเรียกว่าได้เกรดพิเศษ อ่าและบางคนอาจจะเรียกว่าลูกโทน ก็จะเป็นเกรดที่รับซื้อได้แพง ในราคาพิเศษนะครับ การเดินทางของกาแฟของเรานะครับ เริ่มต้นจากเมล็ดกาแฟเชอรี่สดๆที่เราคัดสรรด้วยความตั้งใจ เพื่อให้ได้เมล็ดกาแฟที่ดีที่สุด จากนั้นเราจะพาคุณเข้าสู่ขั้นตอนการคั่วด้วยมือ เราเฝ้าดูเมล็ดกาแฟค่อยๆเปลี่ยนสีนะครับ สัมผัสถึงความร้อนและกลิ่นหอมกลุ่นที่ปลุกประสาทสัมผัสทุกส่วน ที่นี่การคั่วกาแฟไม่ใช่เป็นแค่การทำงานนะครับ แต่เป็นการรวมตัวของทีมที่เปี่ยมไปด้วย passion ทุกเสียงหัวเราะทุกรอยยิ้มทำให้กาแฟของเรามีรสชาติที่พิเศษยิ่งขึ้นล่ะครับ
ตอนนี้ผมกำลังได้เมล็ดกาแฟที่สุกพอดีมาแล้วนะครับ ตอนนี้เมล็ดมันร้อนอยู่นะครับ เอ่อ แล้วผมดมดูก่อนนะครับ อืม โอเคเลยครับ มันก็เป็นเมล็ดกาแฟที่เราเคยเคยเจอกันทั่วไปก็ชิมก่อนครับอืมจบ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 อืมอืม อร่อยกว่าที่เราคิดไว้นะครับ อืม กรอบๆครับ อืมขมปีเลยครับผม
รสชาติกาแฟที่ดีนั้นนะครับ ไม่ใช่แค่การปลูก ไม่ใช่แค่การ process แต่อีกหลายๆปัจจัย รอยยิ้ม เสียงหัวเราะ ของเพื่อน กลิ่นกาแฟณขณะนั้น นั่นแหละครับ คือรสชาติกาแฟที่ดีที่สุด
อ่าไม่ใช่ล้อเล่น พอเขาพูดอะไรพออะฮะ มันต้องเป็นฝีมือใช่ไหม ยอดฝีมือ
อารมณ์เบอร์สาม
อร่อยอร่อย มันจะออกติดเปรี้ยวๆนิดๆหน่อยๆแล้วก็ความหอมของมันมันจะ
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
เพิ่ม
เบอร์ห้า
นี่
เขาใช้สะพานไม้ไผ่แบบนี้เชื่อมยอดไม้แต่ละอย่าง เส้นทางเดินนี้ประมาณสามร้อยเมตรจะวนกลับขึ้นมาตรงใกล้ๆนี่เองตรงนี้นะครับ โผล่ออกมาตรงนี้มันจะวนไปอย่างนี้เนาะที่สำคัญตรงนี้เราเคยเอาครูแจงที่เขาทำเรื่องรหัสป่ามาแล้วก็เขาบอกว่าที่เนี่ยมีพันไม้ดั้งเดิม เขาเรียกเลยนะว่าเป็นพันพันไม้ยุคจุลศิก <laughs> เดี๋ยวเราจะเห็นมันจะมีบ้านค้างคาวด้วยที่ค้างคาวไปทำบ้านอยู่ที่ต้นไม้เนาะ แล้วก็จะมีพันธุ์พืชพันไม้ที่เป็น แบบโบราณ
เขาห้อยเอา
ตอนแรกนี่นี่จะเป็นสลิง ที่อันต้นไม้ใหญ่ๆนั่นนะจากบ้านไป
อ๋อกันแรกมันจะห้อยไป
ตอนนั้นนะอันแรก
อ่า
ต้นต้นแรกที่แปลงนั่นนะแล้วก็แปลงสลิงไป
ครับ ก็เลยเป็นไอเดียมาเรื่อย
เจ้าแล้วก็ต่อเติมเรื่อยๆทีละน้อยทีละน้อยคำน้อยคำน้อยบ่มีทางเดินบ่มีทางไปอาจจะเอาอย่าง
ๆครับ
ไอ้เครื่องมือไปนี่ไปยากอ่ะแล้วก็
มันก็ไปยาก อ๋ออันนี้ไปต้นนั้นต้นอ๋อ
เจ้าแล้วก็ไปตามสลิงแล้วก็เอา เข้าเอาโป่งไปคำน้อยคำน้อยเจ้า
ค่อยเอาเหล็กไปเจาะแบบนี้ไว้
เจ้า
แต่งกี่ปีแล้วครับเนี่ย
ตั้งแต่ เอโควิดอะปีอันอย่างก็สองสอง
อ๋ออ๋อ ประมาณหกศูนย์หกหนึ่งหกสอง
สองพันยี่สิบกะสองพัน
อ่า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 
สองพันยี่สิบเนาะ
ประมาณนั้น
เจ้าสองพันยี่สิบ แป่งแล้วเปิดแล้วก็เจอใส่โควิด ปลาใส่โควิดก็เลยบ่บ่ได้บ่มีไผมาเลยแล้วก็ปิดเจ้าแล้วก็บ่ได้กายศาสตร์หยังเอาไปมา
หลังจากโควิดก็เลยเปิด
อันโควิดเงียบไปก็ แขกก็เริ่มมาพ่อง
มีดารงดารามาพ้องกะหัน เขามาแวะอยู่กะ
<laughs> เออบ่ฮู้บ่บ่มีก็มีนักท่องเที่ยวเจ้าลูกสาว
นี่ลูกสาวกะดู อ๋อ
มีนักท่องเที่ยวพ่อง
แล้ววันนี้นะครับเราก็มาเจอผักอีหลึงนะเอ่อที่บ้านผมเอาใส่ยำหน่อนะครับอร่อยมากๆและก็กลิ่นหอมมากๆด้วยนะครับ หากินยากมากเลยครับต้นนี้ เอ่อที่บ้านปลูกไม่ได้นะครับตายจะต้องปลูกในที่สูงๆแบบนี้แหละครับ อมลองดมดู หอมมากเลยครับอืม หอม หอม
บอกครับที่เนี่ยเป็นดินแดนชาติพันธุ์ลัวโบราณ แล้วก็ที่เนี่ยเรียกแม่ขปูเนี่ยมีเจ็ดหย่อมบ้านนี้เป็นหนึ่งในเจ็ดหย่อมเรียกว่าแม่ขปูเปียง แล้วก็จะมีบ้านที่ในในที่เป็นโบราณอยู่คือแม่ขปูในแล้วก็แม่ขปูต่างๆเจ็ดหย่อมเนาะ จุดตรงนี้เป็นจุดที่เราใช้รับแขก
กินข้าวตอนแล้วอันนี้กินข้าวตอนแล้วแปลง
อ๋อ
สองชั่วโมงได้ไหมเนี่ย ลายนี่คือเอาคนเดียวครับ คือแบบจินตนาการเอาก่อนหรือว่า
โอ้
อันเนี้ยเอาสีอย่างนี้เขาเลือกเอาคนเดียวเขาอ่ะ
โหดเลยอะ
แม่เป็นคนขึ้นลายอย่างเดียวหรือว่าผู้คนก็แยกได้
เครื่องแต่งกายของชาวลัวนะครับมีความเรียบง่ายมีรายละเอียดที่บ่งบอกถึงสถานะทางสังคมและอายุของผู้สวมใส่ผู้หญิงชาวลัวจะสวมเสื้อสีดำสีน้ำเงินซึ่งตกแต่งด้วยการปักลายด้วยลายสดใสที่บริเวณคอชายเสื้อและข้อมือส่วนกระโปรงจะเป็นผ้าถุงที่ทอด้วยลวดลายเลขาคณิตสลับกับสีเรียบมีผ้าโพกศีรษะที่เรียกว่าผ้าสิ้นทอและมีผ้าพันลำตัวคล้ายๆสบายที่เรียกว่าผ้าคาดล่ะครับ คุณตาเขาบอกว่า
บ้านของชาวลัวนะครับ มีลักษณะเป็นบ้านชั้นเดียว ยกพื้นสูงจากดินประมาณ หนึ่ง เมตร เพื่อป้องกันความชื้นและสัตว์เลื้อยคลาน โครงสร้างหลักทำจากไม้เนื้อแข็งที่หาได้ในป่า โดยมีการเข้าลิ่มและสลักไม้เข้าหากันแทนการใช้ตะปู ส่วนผนังและพื้นจะใช้ไม้ไผ่ทำมาทุบให้แบนและสานเข้าด้วยกัน และบ้านที่เราเห็นนี่นะครับ ผ่านกาลเวลามายาวนานมากๆเลยล่ะครับ และก็ขอบอกนะครับว่าคุณตาตอนนี้อายุ หนึ่งร้อยแปด ปีแล้ว และกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ การทำอาหารเอ่ย การประกอบพิธีกรรมต่างๆเอ่ย รวมไปถึงการนอนนะครับ ก็จะทำข้างในบ้านนี่แหละครับกว่าจะได้กินข้าวที่นี่นะครับ ก็บอกเลยว่าโอ้ลำบากลำบนจริงๆเลยโอ้เหยียบน่องพ่อป้อมหมดแล้ว
เออยังหนุ่มยังแน่นก็ต้องออกแรงให้ดีๆหน่อยสิครับ
เอองานนี้นะครับเหมาะสำหรับผู้ชายในการออกแรงเหยียบนะครับ และยังคงแสดงศักยภาพที่ดี งานถัดไปนะครับขอขอมอบให้ฝ่ายหญิงเป็นคนทำนะครับ
เป็นพอก็เป็นมาแล้วนะ
ใช่ ทำได้ทุกอย่าง
อย่า
ว้าว
หิวเว้ยหิวเว้ยส่งข้าวในมือมาให้เรากินหน่อยได้ไหมโอ้หิวโคโคกหิวเว้ย
เงินแรงนี่กินลาบป่ะ
สวัสดีเจ้าวันนี้เฮามาแอลตี้อะไรนะเมอเมอลาลา
ใช่ครับสวนลูกพลับครับ
วันนี้เฮามาที่สวนลูกพลับค่ะ สวยมากใหญ่มาก อร่อยมากอันนี้เป็นคล้ายๆเป็นลูกพลับพระราชทานเลยนะคะเนี่ยพี่เขาบอกนะคะตัวนี้อร่อยค่ะ
พองตัวเหมือนลูกโป่ง มันจะพองตัวบางบางทีเหมือนเราทุกวันนี้หนูขายออนไลน์อยู่เนาะ
ครับ
ส่งไปถึงลูกค้าลูกค้าคิดว่าเน่าเพราะมันพอง
มันเพาะอา
แต่จริงๆไม่ใช่มันคลายตัว
มันพร้อมกินแล้ว มันใช่ๆ
ใช่มันคลายความฝาดออกมา ใช่ค่ะแล้วพอเปิดปุ๊บก็คือหวานเลยนะคะเราจะปลูกทั้งดอกไม้แล้วก็ผลไม้เมืองหนาวเดี๋ยวเราก็ค่อยๆเดินไปแล้วก็คุยกันไปว่าด้านในเรามีอะไรกันบ้างเนาะอ่ะ
และแล้วนะครับเราก็ได้เวลาไปเดินเก็บลูกพลับกันแล้วล่ะครับ ลูกพลับนะครับที่เราเก็บได้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะที่มีความสุกพอดีนะครับ ไม่สุกเกินไป วันนี้ผมจะมาสาธิตการเลือกเก็บลูกพลับนะครับ เราก็เลือกลูกที่สุกพอดีพอดี อย่างเช่นลูกนี้นะครับ โอเคแล้ว เราก็เด็ดมาเลยนะครับ
นั่นแหละครับแบบนี้แหละครับ เอ่อเขาให้ผมเลือกประมาณสองลูกไม่เกินนี้ แต่ ผมเลือกเด็ดที่สี่ลูกนะครับ รู้ไหมทำไมล่ะครับ ก็เพราะผมเป็นคนเด็ดเกินไงครับโอ้โห
มันจริงเหรอคะ ของหนูก็เด็ดเกินค่ะ ไม่ใช่เด็ดธรรมดานะคะ เด็ดสุดยอดเลยล่ะค่ะ
โอเคครับผมว่าเราไปกันดีกว่าครับ และใครนะครับที่คิดจะเด็ดลูกพลับกินคาต้นล่ะครับ บอกตรงนี้เลยว่าตาเหลือกแน่ๆครับเพราะว่ามันฝาดมากเลย สสองคนนี้ชื่ออะไรกันบ้างล่ะครับ ขอถามครับ
ผมปีเตอร์ครับ เพื่อนผมสตีฟโรเจอร์ครับ สวัสดีครับ
เออผมแอบไปบ่มที่หน่อยนะครับ <laughs> เอาละครับเป็นวิธีการบ่มลูกพลับด้วยแอลกอฮอล์นะครับ ก่อนอื่นเราเอาแอลกอฮอล์จุ่มที่ไม้พันสำลีนะครับแล้วก็แต้มแต้มแต้มครับ แต้มที่จุดตรงขั้วลูกนะครับแต้มไปเรื่อยๆให้ครบเลยนะครับ ทำแบบนี้นะครับ เอาอย่าลืมเอาขั้วที่ลูกออกก่อนนะครับ เราก็จะได้แบบนี้ แล้วก็ถึงขั้นตอนการบรรจุใส่ถุงนะครับ เราก็เรียงลูกให้สวยๆเลยนะครับ เหมือนที่เขาขายกันแบบนี้นะครับ ได้แล้วครับ แล้วต่อไปก็เป็นการมัดถุงนะครับ สังเกตดูผมมัดผมจะฟันกระลิกครับ อย่าให้อากาศได้เข้าไปเยอะเกินไป ก็หรือว่าไม่สามารถให้อากาศเข้าได้เลยนะครับแล้วก็หมุนแบบนี้ครับ หมุนครับอุ้ยหลุดมือครับเอาเอาอีกหมุนต้องหมุนแบบนี้ครับ ดูนะครับผมจะค่อนข้างเซียนมากเพราะว่าเมื่อก่อนผมไม่เคยจะได้เล่นอะไรผมก็นั่งมัดยางเล่นนะครับแบบนี้แหละครับ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับกับทริปตะลุยบ้านบ่อแก้วที่สะเมิงบอกเลยว่าได้ทั้งความรู้ได้ทั้งความสนุกแถมได้ของฝากติดไม้ติดมือกลับไปเพียบ คลิปนี้นะครับไม่ได้มาแค่เที่ยวแต่มาเรียนรู้และได้มิตรภาพดีๆจากพี่น้องลัวฉือนีใครที่ยังไม่เคยมาต้องลองมาดูสักครั้งนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังและจะรักที่นี่จนไม่อยากกลับบ้านเลยล่ะครับ